สวัสดีจ้า วันนี้ก็มาเจอกับเสมอจันทร์เหมือนเดิมนะจ๊ะ วันนี้ก็จะมาคลองถมที่อำเภอชุมพลบุรีจ้า มื้อนี้ก็พ้อกับเสมอจันทร์คือเก่าเด้อจ้า สิมาคลองถมที่ชุมพลบุรีจ้า เป็นคลองถมแบบว่าถนนคนเดินนะจ้า ตามกันไปเบิ่งเลยจ้า มาเลยจ้า อาหารการกิน บักฮุ่งก็มี บักหยังก็มี ว่าเป็นตาซื้อนี่จ้า นี่บักฮุ่งก็เป็นตาแซ่บ ของคุณนั่น จ้า เดี๋ยวจะมาอุดหนุนนะจ้า ต้มเติมพระกะมีจ้า
จ้า
จะอร่อยทั้งนั้นเลย จ้า ของหวานเดี๋ยวก็จะมาใส่บริการเลยจ้า
จ้า
นี่อะไรนี่คะ
บัวลอยค่ะ
บัวลอยไข่วะ บัวลอยเนาะ แต่บ่มีไข่เนาะ
บ่มีไข่ค่ะ
เออ แบบนี้ แบบนี้ โอ้ย มีหลายอย่างมากมาย ไม่ได้น่าอยากซื้อ จ้า ฝนเด้อ อย่าเพิ่มตกมาเด้อ ซื้อของก่อน
ซื้อนะครับ ปลาทู เดี๋ยวสิฝนก่อน เดี๋ยวฝนตก ฝนตกปลาทูลอยน้ำอยู่ บ่ได้กิน
จ้า จ้า ขอบคุณค่ะ
ทำไมสวยแต่เนาะ
ปลาซิวจ้า
ด้านหน้าทะเล
แว่นตรงแว่นตาก็มีเด้อจ้า ผู้ใดแบบว่าสายตาบ่ดี ก็สามารถมาใช้บริการได้จ้า ตามมาทางนี้เลยจ้า เบิ่งว่าขนมนี่เป็นตาสนใจเนาะ โอ้ย มีแบบน่ารักดีเนาะ จ้า ป้าป้าพุ่น จ้า มื้อนี้ก็ของหวานๆ เด้อจ้า เพราะว่าข่อยก็หวานๆ คือกันนั่นแหละ แต่มีหลายอย่างเนาะ มีของหวาน มีหลายอย่างบ้านเฮา อาหารอร่อยจ้า ร่างกายสมบูรณ์แข็งแรงดี แซ่บกันหลายเด้อจ้า เพราะว่าก็มื้อนี้ก็มาเดินตลาดนัด อร่อยจ้าเพื่อนๆ ของหวานมีหลายหลายแบบหลายอย่าง ถุงละกี่บาทจ้าแม่ค้า ถุงละ 10 บาทเองจ้า บ่แพงจ้า เหมือนกับแบบว่าเป็นราคาพอเพียง ราคาประหยัดจ้าเพื่อนๆ แล้วก็เจอกับเสมอจันทร์ในคลิปหน้าเด้อจ้าเพื่อน มื้อนี้ก็มีความสุขในการเดินตลาดนัด อาหารการกินมากมาย เพราะว่าตลาดคนเดินเนี่ยก็ทำให้เฮามีรอยยิ้ม เพราะว่าทั้งนี้ทั้งนั้นน่ะก็แลกเปลี่ยนกันจ้า ข่อยก็ได้เสียเงินไปก็ได้ของมา แม่ค้าก็ได้มีเงินเพิ่มขึ้นจ้า เจอกันคลิปหน้าจ้า สวัสดีจ้า